BP Mountain Pool Villa นครนายกครับผม
ถ้ามีสิพอจะเขียนความของอายจะเขียนบางอย่าง ที่มี
สวัสดีครับผมไปไหนไปกัน channel วันนี้เราจะพามาที่นครนายกครับผม วันนี้เราพักที่ BP Mountain Pool Villa นครนายกครับผมเป็นบ้านปาร์ตี้ครับผมมีสระว่ายน้ำ เราจองบ้านพัก BP Mountain Pool Villa ไว้ครับหลังที่ V1 ตอนนี้เรากำลังขับรถเข้ามาครับผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับผม ตอนนี้ครับผมเราขับรถเข้ามาแล้วครับ นี่คือรีสอร์ทชื่อ BP Mountain Pool Villa นครนายกครับผม นี่ครับบ้านหลังที่ V1 ของเรา หลังนี้ครับผม นี่เลย V1 BP Mountain Pool Villa จอดรถหน้าบ้านเลยครับ ตอนนี้เราจอดรถหน้าบ้านแล้วครับผม โอเคเดี๋ยวข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับไป ตอนนี้ครับผมเราอยู่ที่บ้านพักพูลวิลล่า BP Mountain Pool Villa นครนายกครับผม เป็นบ้านพักสำหรับ10คนครับผมมีอยู่4ห้องนอน หลังนี้ครับผม 7,900 บาท ราคาวันเสาร์ 7,900 บาทครับผมมีอยู่4ห้องนอนมีห้องคาราโอเกะ1ห้องครับผม มีสระว่ายน้ำ นี่ครับผม3 คูณ 7 เมตรครับผมเขาบอกว่า3 คูณ 7 เมตร
ห้องนอนทั้งหมดจะมีทั้งหมด4ห้องนะคะ ห้องนอน ห้องแรกนี้จะนอนได้2ท่านนะคะ แล้วก็ห้องถัดไปจะนอนได้4ท่านค่ะ แล้วก็ห้องฝั่งนี้จะนอนได้ห้องละ2ท่านนะคะ มีห้องน้ำในตัวหมดเลยค่ะ แล้วก็ห้องด้านนู้นจะเป็นห้องคาราโอเกะนะคะ
ครับ
หลัง4 ทุ่มอนุญาตให้ลูกค้าเปิดประตูคาราโอเกะทิ้งไว้นะคะ เพราะหลัง4 ทุ่มจะมีสายตรวจเข้ามาตรวจค่ะ แต่ว่านั่งข้างนอกได้อะไรได้ปกติค่ะ แต่ไม่ให้ส่งเสียงดังค่ะ แล้วก็ไม่ให้เปิดประตูคาราโอเกะทิ้งไว้ค่ะ ลูกค้ามีเสริมไหมคะ
ไม่มีครับ10 คน10 คน
งั้นผ้าเช็ดตัวมีตามจำนวนคนเลยนะคะ10 ผืนค่ะ เดี๋ยวรบกวนลูกค้าไปเตรียมอุปกรณ์ในครัวหน่อยค่ะ เวลาลูกค้าเช็คเอาท์ออกส่วนมากจะมีปัญหาเรื่องแก้วกับผ้าเช็ดตัวนะคะ ลูกค้าเช็คก่อนนะคะ แก้วทั้งหมดมีทั้งหมด24 ใบ ไม่มีใบไหนแตกนะคะ ลูกค้าเช็คได้เลยค่ะ
ครับผม
เช็คได้เลยค่ะ
ไอ้บอลลี่ได้นอนนี่เลย
แล้วก็เตาปิ้งย่างจะอยู่ด้านนู้นนะคะ ลูกค้าสามารถปิ้งย่างตรงไหนก็ได้นะคะ ไม่ให้ไหม้หญ้าเทียมอะค่ะ
ครับ
ส่วนมากก็จะปิ้งย่างในห้องนี้หรือไม่ก็ห้องนั่งเล่นตรงนู้นนะคะ
ครับ
ค่ะ น้ำในตู้เย็นทานได้เลยนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เช็คเอาท์ไม่เกิน 11:30 นนะคะถ้าไม่สะดวกทำความสะอาดคิดค่าบริการ
ครับผม
500 บาทค่ะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ BP Mountain Pool Villa ครับผม มีอยู่4ห้อง อันนี้ห้องนอนที่1เตียง5ฟุตครับ มีทีวี มีแอร์ครับผม มีห้องน้ำในตัว อันนี้เป็นห้องนอนที่1ครับผม
เหมือนกันแหละ
อันนี้ห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับ ห้องที่2เตียง5ฟุตเหมือนกันครับผม แต่อันนี้มีเตียงเป็นเตียงเสริมด้วยครับ เป็นเตียง2ชั้นครับผม มีแอร์ มีทีวีครับผม มีห้องน้ำในตัว มีโต๊ะเครื่องแป้ง มีไดร์เป่าผมด้วยครับ โอเค อันนี้ห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับผม อันนี้ห้องนอนที่2เหมือนกันครับ มีเตียง5ฟุตครับผม มีแอร์ทีวี มีห้องน้ำในตัวครับ นี่ห้องนอนที่1ครับผม เตียง5ฟุตเหมือนกัน แอร์ทีวี ห้องน้ำ โต๊ะเครื่องแป้งครับผม โอเคตรงนี้ก็เป็นพื้นที่นั่งเล่นครับผม มีห่วงยางให้ด้วยครับ เป็นโต๊ะนั่งเล่นโต๊ะกินข้าวครับผม มีถังน้ำแข็งให้ถังใหญ่ไปเลย เดี๋ยวสั่งน้ำแข็งเข้าไว้ครับ กระสอบหนึ่งกระสอบละ100 บาท น่าจะเต็มกระติกเนี่ยครับผม
เยอะไหมกระสอบนึงใช่ไหม
กระสอบละ100 บาท มีถังขยะให้ มีพัดลมให้ครับ พัดลม16 นิ้วครับผม ตั้งพื้น อันนี้ห้องน้ำส่วนกลางครับผม
ไม่เขาบอกว่าดึง
ห้องน้ำส่วนกลางครับผม
ก็ฝั่งนั้นน่ะดึง
โอเค ที่นี่มีห้องน้ำ5ห้องครับ ห้องน้ำในตัว4ห้อง ห้องนอน4ห้อง
อ๋อ
อ๋อมันล็อกข้างใน
สระน้ำระบบน้ำเกลือครับผม7คูณ3คูณ7เมตรครับ ตรงนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งครับผม มีไดร์เป่าผมให้ครับ มีทิชชู่ให้ด้วย เดี๋ยวดูห้องน้ำกันก่อน ห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นครับผม มีถังน้ำมีชักโครกครับผมแล้วก็มี อ่างล้างหน้าล้างมือครับผมมีกระจกสองหน้า โอเคเลยใช้ได้เลยครับผม 7,900 บาทครับผมบ้าน BT พูลเมาเทน นครนายก ราคาวันเสาร์ครับ 7,900 บาท 10 คนครับผม
แล้วทีหลังไม่เป็นเลย ทำไมเขาไม่โทรให้ก่อน
ตรงนี้เป็นห้องคาราโอเกะครับผม มีโต๊ะเล็กๆตรงนี้ด้วยครับตรงนี้เป็นโซฟานั่งเล่นนั่งร้องเพลงคาราโอเกะครับผม มีทีวีจอใหญ่ครับผม มีโปรแกรม YouTube เปิดไว้ให้เลยครับผมมี รีโมทมีเมาส์ มีคีย์บอร์ดให้ครับ สามารถพิมพ์เลือกเพลงได้เลยครับผมร้องเพลงคาราโอเกะได้เลยครับมีไมค์ให้ครับ เป็นไมค์สายครับผม2 ตัว อันนี้เป็นลำโพงครับผม มี mix ในตัวครับ สามารถปรับทรงปรับเสียงได้เลยแล้วก็มีกล่องครับผม PSI ดูหนังดูทีวีได้ครับผม YouTube กดเลือกเพลงร้องเพลงคาราโอเกะได้เลยมีแอร์ครับผมห้องคาราโอเกะ ตอนนี้ได้เวลาทำกับข้าวกันแล้วครับผม
เอาละ โอ้โหนี่ทองเลยนะมึงจะทองขนาดไหนเนี่ย
สีเหลือง yellow
แต่ว่า เนี่ยขนาดเปิดสองเตาเนี่ย สีเหลือง yellow ลงเลย แน่ถังวัวอีกแล้ว ถังวัวเจอกินแล้ว
โอเค เป็นไฟทอดกรอบๆครับผม
มันยังไม่ตาย <laughs> ไม่รู้
จริงเหรอ
เอาล่ะ ใครครับใคร
ตอนนี้กำลังย่างกุ้งครับโดยคนพม่าครับผม
โอ้ย
ย่างกุ้งครับผมย่างกุ้ง
อร่อยนะเนี่ย
ขนาดเดินไปไกลไวไฟมีอยู่นะเนี่ย
มา ไปชงเหล้าไป
เฮ้ยกำลังได้
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
อ๋อจะออกกล้องครับผมจะออกกล้อง จะออกช่อง
กูจะช่วยงาน
จะออกช่องไปไหนไปกัน channel ครับผม
โสดครับโสดครับ
อ๋ อย่างกุ้งอยู่นครนายกครับผมไม่ใช่ย่างกุ้งอยู่พม่านะ
ตอนนี้น่าจะสุกแล้วนะ ดูเอานะ
เฮ้ยคนโสด
ทางดีอ่ะ
BT Mountain Pool Villa นครนายกครับผม
เพราะว่าแล้วมาเอียงตรงนี้
เอา BP Mountain ตอนนี้บรรยากาศยามเย็นครับผม 6:15 น.
ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ แต่ที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ก็เก็บมาฝันและกล้าบอกเลยว่าใช่ถ้ามีสิพอจะเขียนถึงความสวยจะเขียนบางอย่าง ที่มี กระดาษ A4 ใจดีว่าอยู่
เช้าแล้วครับผม
ไม่ใช่เยอะนะ
วิ่งงานไม่ค่อยดีแล้วมันจะเสียของ เครื่องหนึ่ง30,000ใช่ไหมล่ะมาวิ่งงานแล้วแบบ จริงๆอ่ะคนก็วิ่งงานดีนะ จริงแต่มันจะวิ่งได้แค่แก๊ปเดียว เพราะว่าแก๊ปมันรองรับ
บรรยากาศยามเช้าครับผม ตอนนี้8 โมง
แต่ ค่ายอื่นอย่าง LINE MAN อย่างเงี้ยเราไม่รู้เนี่ยมันรองรับเฉพาะ Android
ขายัง ทำอะไร
ทำพริกป่นน้ำปลาครับผม
มดเยอะนะ
อืม
เครื่องมันแฮงไม่อย่างนั้นก็เน็ตขาดเฟซมันลงก็ไลน์เว้ยคิดมาก
สำหรับวันนี้นะครับผมทริปพามาเที่ยวนครนายกพักที่ BP Mountain Pool Villa ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ไปไหนไปกัน channel วันนี้ขอลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย